Bangkok gossip กระซิบ
อาหึงอาหึงลูกคอเพราะไหมคะคุณผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะวันนี้พบกับมาวินค่ะพร้อมกับลูกคอที่ไม่มีเสน่ห์เลยนะคะและรายการ Bangkok Gossip Gossip กระซิบวันนี้มาวินมีนัดสัมภาษณ์ค่ะนั่นก็คือพี่ฝนธนสุนทรนั่นเองวันนี้ค่ะเราต้องไปล้วงลึกค่ะตั้งแต่การก้าวเข้าวงการตั้งแต่แรกเลยโอ้โหอยากรู้เลยใช่ไหมคะไปสัมภาษณ์กันเลยดีกว่าค่ะ
กว่าจะได้รับฉายาเจ้าหญิงลูกทุ่งของเมืองไทยละอ่ะมันก็ต้องมีก้าวแรกใช่ไหม
มาเจอนักร้องสาวคนนี้นะคะอยู่ในวงการมากว่า70
เวอร์ไปแล้วแค่30
ไม่ถึง
ปีเองค่ะ
ต้องบอกก่อนว่าผลงานชิ้นแรกของพี่ฝนคือการถ่ายโฆษณาจำได้
ตอนนั้นอายุ 14 เอง
แต่ตาแป๋วมากแล้วก็ผมมาอย่างนี้เนาะแล้วใครไปเจอพี่คะ
ไปประกวดพอประกวดแล้วคนที่ได้ที่1ถึงจะได้ไปโฆษณาตอนนั้นเนี่ยดังมากในอุดรเพราะว่าเราเป็นคนต่างจังหวัดค่ะ
หน้าเหมือนตุ๊กตาหลังจากนั้นนี่กี่ปีถึงได้มาเป็นนักร้องครับพี่
ตอนนั้นม.2 แล้วก็กลับไปเรียนจนจบม.6 เลยนะคะเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยแล้วก็หลังจากจบม.6
ค่ะ โอ้โห
ถึงได้เข้ามาเป็นฝนธนสุนทร
ที่พี่ฝนได้เข้าวงการมาแนวเพลงตอนนั้นก็คือ
เป็นสตริงแต่จริงๆแล้วเราถนัดร้องลูกทุ่งตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
สุดท้ายแล้วก็เลยกลับมาเป็นตัวเองแนวเพลงลูกทุ่งเพลงประจำตัวของคุณฝนธนสุนทรล่ะคะร้องให้ฟังนิดนึง
ใช่ เคยเข้มแข็งเหมือนแท่งเหล็กหนา
เพราะมาก
อันนี้เป็นหวัดนะเนี่ย
นี่ขนาดขี้มูกขึ้นจมูกนะคะเนี่ยพี่ฝนมีวิธีการดูแลเส้นเสียงตัวเองยังไงบ้างคะ
อะไรที่จะระคายเส้นเสียงเราเราก็จะไม่ทำ
ไม่เอาเลย
ถ้าจะร้องเพลงน้ำร้อนก็ไม่กินน้ำเย็นก็ไม่กินไปเที่ยวสวนสนุกก็ไม่กรี๊ด
เวลาแบบเครื่องเล่นมันดิ่งแล้วเสียวว่ามากร้องไงอะ
โอ้โห
ให้มันไม่ระคายเลย
ตั๊กแตนต้มตั๊กแตนทอดเนี่ยไม่ได้เลยนะเพราะเดี๋ยว
ก็เลยกินตั๊กแตนสดแทน
ใช่แล้วค่ะว้ายแล้วก็ลามกินในน้ำอ้าว
ล้อเล่น พักสักครู่ดีกว่าช่วงหน้ามาถามพี่ฝนเกี่ยวกับเรื่องผลงานละครค่ะ
ค่ะ
Bangkok Gossip กระซิบ Bangkok Gossip กระซิบ
นอกจากแก้วเสียงอันไพเราะแล้วล่ะการแสดงแล้วก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกันจ้า
พี่ฝนเนี่ยเล่นละครของพี่ไก่วรายุฑมาด้วยก็คือดาวจรัสฟ้า
ใช่ค่ะคนยังพูดถึงจนถึงปัจจุบันนี้เลยหลายๆคนก็บอกว่าชอบพี่ฝนเรื่องแรกจากดาวจรัสฟ้า
จริงชุดเต็มมากกดดันไหมพี่เพราะว่าเล่นกับตัวเป้งๆนั้นเลยอ่ะ
กดดันด้วยกดดันมากคนที่กดดันมากที่สุดคือพี่ไก่ให้พี่ฝนนะคะไปเรียน acting กับพี่บุ๋มรัญญาไปเรียนแบบตัวต่อตัวเลย
แต่ออกมาดีมากชุดเต็มแน่นแล้วก็แบบน้ำตาสั่งได้อ่ะ
ที่สั่งได้ก็เพราะว่ามีเงินลอยมาอยู่ข้างหน้าว่าถ้าร้องนะเดี๋ยวจะได้เงินนะ
ได้เงินล่าสุดกับเรื่องผู้บ่าวสุดซ่ากับอีลาขาซิ่งอันนี้ก็เป็นแม่ของน้องเดนนิส
คนอุดรเหมือนกันด้วยพูดอีสานกันวันเลยฉ่ำเลยนะคะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่พี่ฝนชอบมากเรื่องนี้เป็น comedy อ่ะมันสนุกผ่อนคลายอยากเล่นอีกตลกตลกแบบนี้
comedy อ่ะ ถ้าเกิดมีงานติดต่อเข้ามาก็รับเลยรับแล้วบทไหนที่รู้สึกอยากเล่นอีก
รับค่ะ อยากลองเล่นบทประมาณแบบร้ายโรคจิตยังไม่เคยเล่นมีหลายคนบอกว่า เราอะหน้าตาแบบเป็นคนดี เสียงก็แบบคงจะไม่ร้าย เป็นคนดีร้องไห้อีกแล้ว
แนวนี้ แปะแน่สมมติว่าได้เล่นกับพระเอกนางเอกก็ได้อยากเล่นกับใครตอนนี้
พระเอกนะคะ อยากเล่นกับณเดชน์ค่ะรักมากคนนี้
อันนี้ค่ะออกมาจากจิตก้นบึ้งเลย
ไม่ได้เตรียมเลยนะคะเนี่ย
<laughs> คือณเดชน์เขาเต็มที่นะหล่อครบเครื่องแล้วถ้าเป็นนางเอกล่ะคะ
ก็คู่เขาเลยอ่ะน้องยาย่า
น้องยาย่าแล้วคุณจะไปแทรกตรงไหนคะคุณฝน
ก็เป็นแม่นางเอกหรือแม่พระเอกก็ได้ เป็นตัวหลักที่จะดำเนินเรื่องระหว่างแม่กับลูก
ไปด้วยกันสุดท้ายมาถามพี่ฝนให้พูดกับแฟนคลับที่เขารักคุณมาตลอด
ขอบคุณค่ะ ก็รู้สึกแบบว่าดีใจมากๆเลยนะคะ ที่ทุกคนยังรักแล้วก็ยังติดตามผลงานของพี่ฝนธนสุนทรฝากติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้อีกเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวจะมีผลงานมาเสริมให้เรื่อยๆค่ะ
Bangkok gossip กระซิบ